ออกมาข้างนอกเจออากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ โอ้พกนี่มาด้วย นี่ฮะ เขาช่องโอเลี้ยง เฮ้ย เขาช่องโอเลี้ยง เฮ้ย หรือจะให้โอเลี้ยงเขาช่องก็ได้นะ นี่สำหรับใครที่เป็นคอโอเลี้ยงนะครับ ต้องมาเติมความสดชื่นให้ฟินถึงขีดสุดด้วยเขาช่องโอเลี้ยงกันนะครับ ง่ายๆเลยครับ นี่ฮะ แค่ฉีกซองนะฮะ แล้วก็เติมน้ำเย็นลงไปนะครับ ประมาณ1แก้วนะครับ นี่ครับ โอเตรียมน้ำเย็นไว้แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ใครชอบเลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำแข็งครับผม เอาที่เรา ชอบเลยครับ ว่าชอบแค่ไหนนี่ครับ โอ้ชอบเย็นหน่อยฮะ นี่ครับ แค่นี้นะครับ คุณก็สะดวกสบายมากๆแล้วครับ ได้รสชาติ กาแฟไทยแบบแท้ๆแบบ original นี่ฮะนี่ครับ สุดยอดเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะลองชิมนะครับ เขาช่องโอเลี้ยงนะครับ ต้องลองนะครับ ตามไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าจะช็อปออนไลน์ก็ได้นะครับ ที่ www.khaochong.com หรือว่าทาง Line Official @KhaoShongCoffee นะครับ หามาลองกันเยอะๆนะครับ เขาช่องโอเลี้ยง